สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Madame Ann Kitchen แม่แอน
มาเป็นคิดเจ
น้องกายแม่แอน
พอแล้วพอแล้วอ่าไงคะ
อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกันที่คิดว่าแบบเด็กๆต้องชอบมากแน่ๆทำไมน้องกายต้องเฉลยก่อนที่หม่าม้าจะพูดจบด้วยคะเนี่ย
ไอติม ไอติม ไอ ติม
ใช่วันนี้เราจะทำไอติมนะคะ
ไอ
เหรอ
เป็นไอติม
ติมคุกกี้แอนด์ครีม
คะไอติมอะไรคะ
ไอติมคุกกี้นะคะ
คุกกี้เหรอคะจะเบ็ดไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปอื้อเลยป๊า
อ่ะ
โอ้ย
ป๊าไปอื้อ
พอพอ
ไม่ใช่
ป๊าป๊าไป
พอพอดู
ไม่ใช่
อื้อป๊าป๊าไปอื้อ
ดิ จากน่ากินกลายเป็นแหวะแหวะหมดแล้ว
เออเออ
อ่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูไอติมแสนง่ายดายนะคะคือน้องๆเคยเป็นไหมเวลาเราไปกิน
เดี๋ยวนะไอติมอะไรจะทำไอติมอะไรพูดดีๆก่อน
ไอติมคุกกี้แอนด์ครีมไง
อ๋อคุกกี้แอนด์ครีม
ใช่
คุกกี้แอนด์ครีม
โดยเราจะมีเจ้าตัวนี้ค่ะมิรากุ
อะไรคะ
มี
มิรากุ
มีมี
คืออะไรคะ
เป็น
Miraku เนี่ย
เป็นผงทำไอติมค่ะ
มีมีมี
อ๋อเป็นสำเร็จรูปเหรอคะ
ใช่แล้ว
มีมีมี
เออ
พอแล้ว
เออ
เลย ผง Miraku เป็นผงทำไอศครีมสำเร็จรูปนะคะเคยเป็นไหมที่บางทีแบบเรากินไอติมคุกกี้แอนด์ครีมแต่โอ้โหเวลาสั่งมานะแย่งกันตักคุกกี้กินอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ค่ะ อ่าอ่า
แย่งกันแทะเล็มกันแต่ตรงที่มีคุกกี้เยอะๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำคุกกี้แอนด์ครีม
มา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 
double extreme เล ย
คืออะไร
double extreme แปลว่าอะไรคะ
มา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 
คือ เยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ
เออ
มา
แค่เรามีเจ้าตัวนี้นะคะเราก็สามารถทำไอติมได้กินเองได้ง่ายๆเลยกล่องนี้ก็ไม่แพงห้าสิบห้าบาทแค่นั้นเองซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
โอเคค่ะ
เรามาดูวิธีทำกันดีกว่าเขาก็บอกว่าง่ายๆแค่แบบมีส่วนผสมเป็นกายไม่กระโนดนมสองร้อยซีซีนะคะนมแช่เย็นนะ
เออ
แล้วก็
มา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 
ผงอันนี้นะคะ
กันไกรอันนี้ไม่ดีนะ
จริงๆเขาแค่นี้ค่ะอันนี้เป็นสูตร original ของเขาอันนี้เป็นรสนมจริงๆมันมีทั้งหมดสามรสเลยช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันเนาะ
กันไกรอันนี้ ไม่คมอ่ะ อันนี้กันไกรอันนี้มามาจะใช้เหรอ
เปล่ากายเอาไปเปลี่ยนนะมันตัดได้มั้ง อ่ะเราแกะเลยนะ
ตัดไม่ได้ เนี่ยตัดนิ้วยังไม่ขาดเลย
นี่ อันนี้มันเป็นกรรไกรสำหรับเด็กคือมันวุ่นวายมากเลยนะเดี๋ยวคราวหน้าแม่แอนจะลองขอทำแบบสงบนิ่งคนเดียวบ้าง
ตัดขาด เจ๊ตัดขาดถ้าตัดแรงๆมันจะตัด
อ่า
วันนี้นะใครไม่ช่วยทำใครไม่นั่งนิ่งๆไม่ให้
ขาด
ไม่ต้องกิน
กินไอติม
<laughs> เอาเร็วๆมา
โอ้ย
ฮะ
อ่ะง่ายๆค่ะเราก็เทซองนี้นะคะ
ให้กินให้กินช่วยทำเร็วอ่ะ
นี่มาช่วยหน่อยสิ
ตัดแรงๆก็ ขาดแล้ว
อะไรนะงงค่ะ
กายคือกายอ่ะอยากจะให้ใช้กรรไกรอันนี
<laughs> อ๋อโอเคอ่ะ
้ อันนี้มันเป็นกรรไกรสำหรับเด็กลูก
อ่ะอันนี้เทลงไปในชามก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแค่เทผสมลง
ขอ
ใช่
ไปตรงเนี้
คนขอ
อันนี้เรา
ยเหรอคะ
คนหน่อย
ตวงมาเรียบร้อยแล้วสองร้อยซีซี
มามา
อ๋อ
ต้องเป็นนมแช่เย็นนะคะ
โอเคค่ะ
ขอคน
อ่ะคน
ด้วย
อ่าคนค่ะ
คิวคิว
เขาบอกว่า เทผงเติมนมแล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันตีประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ
อ่าอ่าหมุนไปค่ะหมุนไป
คือดูเกตตีจะไม่ค่อยได้เรื่องเลยวันนี้เราคงจะไม่ได้กินเปลี่ยนหน้าที่ดีกว่าค่ะน้องเกตหั่นโอริโอให้มาม่าหน่อย
ระวังแล้วระวังเด็กเด็กระวังใช้มีดดีๆนะคะ
อ่ะ
ไม่หนูไม่กล้าจับมีด
หั่น ครึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งอะค่ะหั่นเป็นรูปกากบาทอะค่ะ
อ่า กดค่ะ โอ้ได้ไหมคะ โอ้ <laughs> กระเด็นค่ะอ่ะ
กระเด็นเลย นี่เกตเวลาจับงี้นะคะเอามือนิดนึง
อันตรายเปล่าแอน
ไม่ หนูไม่กล้า
อ๋อ ไม่กล้าค่ะป๊าป๊าทำเองแล้วกันเนี่ยเอ้ากายแอบขโมยโอริโอกินครับ
หนูไม่ ไม่
อ่ะ
ไม่เป็นไร
กายนี่ประจำเลยนะเอ๊ะป๊าป๊าก็กินด้วยแล้วถ้าโอริโอมันไม่ extreme ทำไง
ใช่ป๊าก็แอบไปกัน อื มมีเยอะนะอืม
สองอันหายสามอัน เดี๋ยวเติมให้อีกสองอัน
อ้าว
จะบอกว่าโอริโอเราควรจะทำให้มันมีทั้งแบบชิ้นใหญ่ก็คือแบ่งสีใช่ไหมคะกับชิ้นเล็กหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อให้มันจะได้แบบว่าเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวมาม่าโดนนิ้วป๊าป๊าต้องพามาม่าไปหาหมอด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวพาไปตัดให้กุดค่ะอ่ะ
อะไรเนี่ย อันนี้จริงๆจะบอกว่าเนี่ยเราได้นมที่แบบเนียนแล้วค่ะป๊าป๊าดูเนื้อนมดินี่เห็นไหม
<laughs> อ๋อไงคะแล้วไงต่อ
เนื้อมันจะเหนียวเหนียวเนืดเนืดแล้วก็เนี่ยรอโอริโอแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ชามแบ่ง
ไม่ให้กินแล้ว มามา
อันนี้ ใส่ปุ๊บก็เสร็จเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ให้จุดเท
เสร็จแล้วง่ายๆ
ง่ายอย่างนี้
นี่
เอามา
เหรอฮะ
ใส่ให้เสร็จก่อน
เราก็เอาโอริโอใส่เข้าไปในนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไม่ให้เล่นด้วยเลยตอนนั้น
อ่าอันนี้คือได้แล้วเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่แบบว่า ปกติตามร้านตามไอติมทั่วไปที่มันมีเนื้ออยู่อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะ
จะเล่นไหม
อืม
ใส่สักประมาณแค่นี้ค่ะแต่แม่แอนว่ามันน้อยไปค่ะแม่แอนชอบกินเยอะ
ถ้าบน
อืมอ่ะใส่
ๆเราก็เลยจะใส่เพิ่มนะ
ป้าว่าเนื้อโอริโอจะเยอะกว่าเนื้อไอติมนะคะเนี่ยตอนนี้
ก็ก็ชอบกินไงเยอะๆไงก็เราบอกแล้วว่าเราจะทำสูตรแบบว่าเยอะๆไงค่ะ อ่ะพอละ
อ่าแล้วไงคะ
ทีนี้ เราก็เอาใส่พิมพ์ได้เลยค่ะพิมพ์อันนี้แม่แม่แอนล้างพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
เราไม่ต้องแบ่งเป็นถ้วยเล็กๆเพราะเดี๋ยวเราจะแบ่งกันกินแบบสมัครสมานสามัคคีเลยค่ะ
อ๋อแล้วแช่แล้วแช่กระทะจานเลยไม่ได้เหรอะคะ
ก็ได้นะมันควรจะเป็นภาชนะที่มีฝาปิดไงคะ
อ๋อ
อืม
โอเค
ต้องเป็นกล่องที่มีฝาปิดเพราะบางทีตู้เย็นเราไม่ได้แช่แค่ของหวานอย่างเดียวอ่ะมันก็กันกลิ่นเข้า
อ๋อ
เดี๋ยวไม่งั้นนะ
ไม่ไม่เอาเป็นโอริไอติมโอริโอแถมกลิ่นปลาเหรอคะ
นั่นแหละป๊าป๊าอยากไหมมาม่าจะได้ไม่ปิดฝาเอาไหม
<laughs> อ่ะ อ่ะแล้วไงคะต่อ
ก็อันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไงต่อคะ
ส่วนที่เหลือแม่ก็จะแบบโปะหน้าลอยให้สวยๆนิดนึงมันจะจมไหมอ่ะ
อ๋อ
มันจะจมไหมอ่ะ
จมแน่นอน
จบแน่นอนเลยค่ะ
ก็จะได้ไอติมโอริโอแบบ
ดัก
โอ้โหอร่อยมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินอ่ะ
เอาอะไรคะ
ใครทำอะไรอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นคะ
ลูกกระสุน
ใครยิงปืน
การยิงปืนเอาอะไรนะ
ตกใจหมด
มันก็
อ่ะ
นึกว่าปลาคุกกี้
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดฝาง่ายไหมคะเรา
แค่นี้เหรอคะเสร็จแล้วเหรอคะ
ตักกินเลยค่ะ ยังไม่แข็งเลยค่ะยังไม่
ใช่เหรอคะ อ๋อต้องไปแช่ตู้เย็นก่อน
ใช่เราต้องแช่ตู้เย็นประมาณสักสามถึงห้าชั่วโมง
อืมต้องแช่ช่องฟรีซเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะหนึ่งกล่องก็จะทำได้สักประมาณเท่านี้ค่ะแบ่งกันกินกำลังอร่อยเลยสี่คนในบ้านอะค่ะเดี๋ยวแม่แอนขอตัวไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเมื่อพร้อมแล้วเราจะมาทานให้ดูกันค่ะ
โอเคค่ะ อืม โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่าได้ที่แล้วนะคะจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าเราทิ้งไว้มันเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยเพราะเมื่อวานเราทำบ่ายมากแล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วพอไปกลางคืนมันก็แสงไม่มีแล้วเลยไม่ได้กินแต่เมื่อคืนแม่แอนแอบเปิดดูแล้วแหละมันเซ็ตตัวดีมากแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญโอริโอไม่จมด้วยเดี๋ยวเรามาเปิดไปทานพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ
อ่า
นี่
โอ้ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเล
ชวบชวบชว บอ้าวเด็กๆพร้อมยัง
ย เออ
พร้อมยังนี่ค่ะป๊าป๊าให้ซูมดูซูมดูโอริโอไม่จมด้วยนะ
โอ้ไหนโอริโอไม่จมจริงๆเหรอ
นี่ไง
โอ้จริงด้วยมาชิมกันดีกว่าค่ะ
ใช่ ขอดม
เอาเคสโอ้โหตรงนี้ได้ไงคะ มาชิมกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
คือหน้าตามันโอเคนะแต่ว่ารสชาติแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจ
มันแข็งมากเลยค่ะป๊าป๊า
อ๋อเหรอ <laughs> ไหนไหน
หรือว่าเราช้อนพลาสติก
ไหนเอาเอามาดูดิ
มันก่อนครับ
มันแข็งมากเลยค่ะ
คือตู้เย็นช่องฟรีซเราคงประสิทธิภาพดีมาก
อ่ะ อ่ะเป็นไงมามาลองกินดู ชิมเลย ฮะเป็นไงคะ
ก็อร่อยดีนะ
ก็อร่อยดีเหรอคะอืม
เหมือนกินเนี่ยนี่แหละ
แต่มันไม่ถูกปากหนูอ่ะ
เหมือนกินขนม แอลฟี่รสไอเนี่ย คุกกี้แอนด์ครีม มาม่าป่วยอยู่เดี๋ยวเอาช้อนอื่นตักให้
เออ
มันก็ขนมแอลฟี่รส คุกกี้แอนด์ครีม อะเคยกินไหมของกูริโกะ
ไม่เคยกิน ว่าลองกินเหรอฮะ
อร่อยไหมมาม่าว่าอร่อยนะ
ก็โอเคนะ
อืมคือคืออร่อยตรงที่โอริโอมันเยอะนี่
อืมโอริโอเยอะจริงๆอ่ะ กายไม่กินเหรอครับกายไม่กิน
อ่ะ
<laughs> กายกินคำหนึ่งเร็ว นั่นไง
น้ำแข็ง
เนี่ยเป็นไงเย็นไหม
คืออร่อยเลยแหละแล้วแบบยิ่งเราใส่โอริโอเยอะๆนะยิ่งโอเค
อ่ะ
อ่ะสั้นๆง่ายๆแปลว่ายี่ห้อนี้โอเคนะคะถ้าใครอยากสนุกก็ลองซื้ออี Miraku อะไรเนี่ยมาลองทำกินกันดูแล้วกันเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานกันในครอบครัวนะคะ
เออ
อ่าสนุกจังเลย แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากให้แม่แอนทำอะไรให้ดูนะคะ ก็เม้นบอกกันด้วยนะคะ แม่แอนนะ
เออ
คือต้องบอกว่าตอนนี้มี list เยอะมากแล้ว แต่เดี๋ยวจะจดบันทึกเอาไว้แล้วก็ค่อยๆทำตามลำดับละกันนะคะ
อืมโอเคค่ะนี่ไม่อร่อยแต่กินตลอดเลยนะคะ
โอเค เออ
หนูแงะโอริโอกิน
<laughs> ยังไงฮะ อ๋อโอเคอ่ะ bye bye หน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนอย่าลืมอย่าลืมนะคะ ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งช่องมาดามแอนนะคะ และอย่าลืมว่าเรามีทั้งหมด สอง ช่องด้วยกันช่องทูมาดามทีวีด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบา ย
bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye